ที่เรามีมติจะโหวตให้กับคุณอนุทินครั้งนี้เนี่ย
สิ้นสุดกันที ตั้งแต่วันนี้พี่จะขอมีแฟนใหม่ ไม่คืนกลับหลังเป็นกลางขวางใครน้องอยู่พี่ไปเพราะเจ็บ
แล้วก็ได้มีการเซ็นข้อตกลงร่วมกับทางพรรคภูมิใจไทยครับ
ทีนี้มันมีประเด็นเรื่อง
เพราะอายใจเหลือจะทน
นะเพราะนั้นเนี่ยการโหวตนะครับที่เรามีมติจะโหวตให้กับคุณอนุทินครั้งนี้เนี่ยเราโหวตมาเพื่อเป็น รัฐบาลเฉพาะกิจที่มีหน้าที่ในการยุบสภาแล้วก็เปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะนั้นเนี่ยคณะรัฐมนตรีที่จะเกิดขึ้น
ช้ำใจยิ่งนัก
จาก การตัดสินใจ
เสียรักเพราะจน
โดยภายใต้ คุณอนุทินเป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ยเป็นรัฐบาลที่ทางพรรคประชาชนไม่ต้องไปแบกรับแต่อย่างใดเพราะเรายังคง
จำไว้หน้ามนที่ต้องเสียคนเพราะใคร อยู่เธอน้องพี่ต้องลาจาก
การตัดสินใจของเรา
เศร้านักเพราะเกมรัก
นะครับซึ่งเราไม่ได้เพิ่งจะมาคิดหรือว่าตัดสินใจในช่วงระยะเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมาแต่เรามองเห็นสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ตั้งแต่2
แพ้พ่าย
เดือนที่แล้ว
ประชาชนจะต้องร่วมรับผิดชอบกับสิ่งที่ตัดสินใจในวันพรุ่งนี้ด้วย
แต่พวกเรามีอำนาจในฐานะฝ่ายค้านเสียงข้างมากนะครับที่จะใช้เสียงที่เรามีในการกำกับทิศทางของรัฐบาลต่อจากนี้จนนำไปสู่การยุบสภาแล้วก็เปิดประตูสู่การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับใหม่
ตอนนี้ก็คือเรียกได้ว่ารับฟังแต่ไม่ทำตามถูกต้องไหมคะ
เดินหน้าสู่ทางออกของประเทศกับการร่วมรัฐบาลนะครับผมยืนยันอีกหนึ่งครั้งว่าการโหวตคุณอนุทินในครั้งนี้ตามมติของพรรคไม่ได้เป็นการร่วมรัฐบาล
อยู่เถิดน้องพี่ต้องลาจาก เศร้านักเพราะเกมรักแพ้พ่าย ก่อนจะอำลาไม่ขอน้ำตา ไหล ไปไหนก็ได้ ขอให้ไกลคนชัง เลิกกันวันนี้ในเมื่อน้องพี่ไม่เห็นความดีที่สร้างตั้งแต่วันนี้ ขอมีแฟนบ้างก็พลันเลิกร้างรักแค่ครึ่งทางขอลา